สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกน้องมะลิกันนะคะ อ่ะน้องมะลิ อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งลงอ่ะขอมือเร็ว ขอมือไหน ขอมือแม่ขอมือก่อน นั่งนั่งค่ะ นั่งค่ะ ขอมืออ่ะขอมือ ขอมือก่อนลูกมาอ่ะอุ้ยมาแล้วเอามือไหน นั่งก่อนนั่ง ขอมือ ขอมือหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะลูกเออหวัดดีค่ะอ่ะหวัดดีค่ะโอเคอ่ะหวัดดีค่ะ ขอมือก่อนลูกหวัดดีค่ะอ่ะหวัดดีอ่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ หนูเป็นเด็กดีไหมคะอ่ะข้างนี้ลูกข้างนี้ ข้างนี้อ่ะข้างนี้สิลูก ข้างนี้ค่ะอ่ะนั่งก่อนนะอ่ะข้างนี้อ่ะโอเคโอเค อ่ะข้างนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวแม่ให้กินละเอาเย้เด็กดีโอเคโอเค อ่ะรางวัลจะลูกเอารางวัลเอ้ยรางวัล ดูสิ หัวเป็นเพเลย หมดสวยเลยเนี่ย หืมดูสิ เกิดมาหน้าย่นเลยลูกเอ้ย โบท็อกกี่ยุทธเนี่ยถึงจะพอฮะ ดูเนี่ย